ต้องเล่มนี้เลยครับ A MIND จิตอริยะ เป็นเรื่องราวของคนที่มีความสามารถมากๆ แต่กำลังจะตาย ก็เลยถ่ายโอนความสามารถเขาอะไปอยู่ในร่างของนักโทษที่กำลังจะถูกประหาร รับรองว่าหักมุมจนคุณคิดไม่ถึงอย่างแน่นอน
เป็นเรื่องนี้เลยค่ะฤทัยยักษ์มีคนถูกฆ่าตายด้วยอาวุธของยักษ์แสงอาทิตย์ค่ะซึ่งมันก็คือแว่นแก้วสุรการแก๊งนางเอกกับยักษ์เนี่ยค่ะก็ต้องช่วยกันตามหาว่าคนที่เอาไปเอาไปฆ่าใครฆ่าเพราะเหตุใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเลยว่าหักมุมแบบว้าวค่ะ
ครับณตอนนี้ก็คือจะเป็นรวมเรื่องสั้นเรื่องร้างนะครับเป็น สิบสาม สถานที่ สิบสาม เรื่องสั้น สิบสาม เรื่องราวนะครับรับรองว่าหักมุมทุกเรื่องแน่นอนครับทีนี้ถึงว่าเรื่องนี้ผมเป็นบอกนะครับมีคอมเมนต์อะไรสามารถบอกมากันได้นะครับ
ก็คงต้องเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ มหรสพเวลาของคุณคีตัญชลีแสงสังนะคะ เราในฐานะคนอ่านเนี่ยก็คือเดาไปเรื่อยๆ เหตุผลนี้เหรอ ซึ่งบอกเลยว่าเดาไม่ถูก มันสมศักดิ์ศรีละที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการอ่านเอาก้าวแรกรุ่นสี่
ค่ะลายกินรีหนึ่งในซีรีส์ของนักสืบสตรีศรีอยุธยาของพงศกรค่ะ ตอนอ่านเนี่ยเราก็จะเดาแล้วก็ลุ้นว่าใครจะเป็นฆาตกรในเรื่อง
ก็ต้องเรื่องนี้เลยครับ มายากาเหว่าของนราเรื่องนี้เป็นทั้งดราม่าแล้วก็สืบสวนสอบสวนฆาตกรรม โดยที่ว่าเราอ่านไปปุ๊บเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนร้าย อ่านจบแล้วประทับใจแน่นอนครับ เพราะว่ามันหักมุมแบบสุดๆเลยครับ